คำเตือน คลิปวิดีโอหรือเนื้อหาภายในเกมอาจมีคำพูดที่ไม่สุภาพและหยาบคาย เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชมหรือเอาไปเป็นเยี่ยงอย่าง ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ ถ้าหากอ่านถึงตรงนี้แล้วและอายุถึงแล้ว อย่าลืมนั่งให้ห่างจากจอและเปิดไฟให้สว่างในการรับชมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ Hola สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่หล่อเท่และสดใสทุกคนนะครับ พบกับผม BSP เราอยู่เกม Resident Evil 4 Remake Subtitle เช่นเคยเหมือนเดิมนะครับ เราจะมาต่อกับ chapter ที่ 7 นะครับ ว่าจะเป็นยังไง เราไม่พูดมากเลยดีกว่า เราไปกันเลยดีกว่า เพราะว่าผมขี้เกียจพูด ในเรื่องมันก็เหมือนเดิมอยู่แล้วนะครับ แป๊บนึงนะ ไมค์ลมเข้าไมค์ไมค์เข้าลมไหม อะไร ไม่เข้าใจ อ๋อ ตอนนี้ผมมีหลายอย่างเลย เต็มไปหมดเลยนะครับลูกพี่ แล้วเหมือนว่าตรงนี้จะไปได้ด้วยใช่ไหม โอเค ผมจำได้ว่าต้องมาตรงนี้ เพราะพวกนี้มันกำลังสวดกันอยู่ เดี๋ยวนะ Glorious Las Plagas เสียงแห่งความชั่วร้ายก้องสะท้อนอยู่ในเปลวเพลิง จงนำทางเหล่าดวงวิญญาณที่น่าสงสารให้พ้นจากบาป นำส่งเปลวไฟสีแดงไป ไว้ยังที่ที่เหมาะสม เพื่อเจ้าจะได้รับรู้ แจ้งและเส้นทางจะเปิดออก
Gloria a las plagas! Gloria a las plagas!
โอ้
Is he doing this?
คือมันเป็นตัวพิเศษนะที่สามารถทำให้พวกพลาก้ากลายร่างได้
Just don't mind me.
ไม่ต้องสนใจฉันหรอกนะ เดินซ้ายเดินขวาวะ <coughs> เราสามารถโดนผลกระทบได้นะ เพราะว่าไอเนี่ยมันเราโดนเชื้อราสพากัสอยู่ไง เฮ้ยไปไหนอะ จริงๆเราเดิน stealth ไปหาตรงนั้นได้เลยนะ ผมจะลองดูแล้วกันนะ ว่าจะเดินไปถึงหรือเปล่า น่าจะถึงนะ ถึงอยู่มั้ง ถึงอยู่ถึงอยู่ถึงอยู่ เอาไปไหนแล้ววะ
Present for you.
เฮ้ย
What the hell is happening? There you go.
ไม่ถึงฮะแต่ไม่เป็นไรเฮ้ย นี่จะต่อยกูเหรอ เห็นปะเราจะโดนผลกระทบด้วย อุ้ยโอ้โหโดนด้วยเหรอ มันมีระยะของมันนะครับเราโดนเฮ้ยเชี่ย เข้ามาดิน้อง ว้ายมาตั้งแต่เมื่อไหร่ อู้ไปดีกว่า
What the hell is happening?
อยู่ไหนวะ เจอกันหน่อย
Out of the way.
ท่านแน่ เสียมีดเลยนะอู้เสียมีดเลยนะ ใครจะเดินอ้อมให้โง่แล้ว สวัสดีจ้า ตอนนี้ปะวะ เอ้ย ไม่ใช่นี่วะ
You can stop right there,
หยุดอยู่ตรงนั้นเลย
Leon.
ลีออน
Wouldn't make me use this,
คงไม่อยากให้ฉันใช้นี่สินะ
would you?
ใช่ไหม
Well, after 6 years, that is one hell of a greeting,
หลังจาก ผ่านไป 6 ปี ช่างเป็นการทักทายที่ดีจริงๆ
Ada.
เอดา
You don't seem surprised.
ดูนายไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่เลย
Interesting.
น่าสนใจ เฮ้ย
Try using knives next time.
ครั้งหน้าก็ลองใช้มีดดูล่ะ
Better for close encounters.
มันดีกว่าในระยะประชิดนะ
Not a bad move.
ท่าทางไม่เลว
Very smooth.
พลิ้วไหวสุดๆ
So who are you working for this time?
คราวนี้คุณทำงานให้ใครอีกล่ะ
Oh, Leon.
โอ้ลีออน
You know I don't work in town.
นายรู้ฉันไม่บอก What?
Leave the girl.
ทิ้งเด็กนั่นซะ
She's lost no matter what.
ไม่ว่ายังไงเธอก็ไม่รอดนะ
You walk away now,
นายไปตอนนี้ซะ
and who knows?
ใครจะรู้ ล่ะ
Maybe you'll live to meet me again.
บางทีนายอาจจะยังมี ชีวิต อยู่
And then I might get you that greeting you were looking for.
ตอนนั้นฉันอาจจะต้อนรับนาย แบบที่นายต้องการ
You think I'm gonna give up that easy?
คิดว่าผมจะยอมแพ้ง่ายๆเหรอ
Right. How about we continue this discussion another time?
โอเค
Last person I thought I'd run to here.
คนสุดท้ายที่ฉันคิดว่าจะได้เจอที่นี่ ใช่แล้วล่ะลีออน นาฬิกา ข้างบนมีห้อยตุ้งติ่งป่ะ เสียงเอียดเอียดอยู่ตรงนี้ป่ะ นี่ไง ตรงนี้ล็อก เก็บไม่ได้ แล้วก็อีกอันอยู่ไหนวะ เนี่ย ถ้าผมจะไม่ผิดต้องเป็นอัน เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้ถูกแล้ว แล้วก็เป็นหมวกเหล็ก มันมีหมวกเหล็ก2อันซึ่ง อีกอันหนึ่งมันจะมีเป็นสี่เหลี่ยม น่าจะนี้ ใช่ป่าวะ ว่าล่ะ
That should do it.
น่าจะใช้ได้นะ
All right. Need to find Ashley.
ยิงหนูได้ด้วยโคตรอนาถ หนูอนาถ จงสดับฟังครับนะ กดไมค์แล้วนะ จงสดับฟังผ่านขุนเขาหินผาจะกลายเป็นก้อนกรวด และกำแพงปราสาทจะพังทลาย ดูเถิดท้องฟ้าสีชาดยามราตรีแม่น้ำสีเลือดไหลปนเปื้อนลงสู่ทะเล จงสังเวยชีวิตและเลือดของศัตรูเพื่อชดใช้บาปของเจ้าเมื่อ ครั้งบรรพกาล ยิงได้วะ โอ้ยิงไม่ ได้
Oh, great.
โอ้เยี่ยม เดี๋ยวกลับไปเอาของก่อน เพราะว่าข้างหน้าเราจะมีตัว พลาก้าที่วิ่งไล่เรานะครับ พลาก้าที่โคตรจะอันตรายเลย แต่เอาลูกซองเป่าข้างก็ตายได้เหมือนกัน Watch Pocket เฮ้ยมันต้อง Pocket Watch วะ อันนี้ใส่ ไม่มีสีแดง อ๋อ ถ้าสถานที่ไหนที่ของหายบ่อยๆก็โทษเลออนนะครับเลออนขโมยทุกอย่างในหมู่บ้านแล้วก็ปราสาทแล้วก็ทุกอย่างในvillage นะครับไม่ใช่ในหมู่บ้านนี้
Christ!
หัวแตกน้องแต่ยังเดินยังวิ่งได้อยู่นะ อันนี้แม่งน่ากลัว เพราะว่ามันวิ่งได้ และตายยากด้วย แต่การที่กำจัดไอ้พวกนี้ได้ก็คือยิงให้ตัว host มันตายก่อนดีกว่า
Hello, stranger.
นั่นคือทางที่ดีนะครับที่ผมจะฆ่ามัน
Welcome. Ooh, what you buying?
เอากระสุนไปดิ ผมไม่เอากระสุน
Ruby's all rubbish, it may. <laughs> Thank you.
พอดีว่าผมไม่เอากระสุนนะครับโทษที
Good as new. That's good work, if I do say so myself. This kind come back any time.
บอกเลยว่า เจ็บแน่นอน มึงวิ่งมาดิ อ่า สวย
Right.
พลาก้าตาย แล้วก็ ยิงจากตรงนี้มันจะไม่วิ่งมานะ มันจะไม่เดินมาด้วย เห็นปะมันจะไม่ยิงเราด้วย Easy way to kill those son of bitch. เรียบร้อยหมด Easy.
She said meeting you once was enough.
Well.
Next.
โอ้โห มึงตายแล้วมึงเกาะไม่ได้หรอก เดี๋ยวนะ ทางนี้ป่าวะ ผมเปิดผิดแน่เลย ใช่ แค่เปิดอันล่างก็เดินเข้าได้เลยนี่หว่า โอ้ Jesus Ahí está. Ahí está. ทางนี้ป่าวะ ใช่ ประตูจันทรา อ่ะ ถูกแล้ว ประตูจันทราเข้าไปจะเจออะไรไหม เฮ้ย ไม่ตายด้วย ประตูเหล็กนี่หว่า เดี๋ยวนะ ข้างล่างนั่นคือเปิดยังอะ ยังใช่ไหม โอ้โหแม่งปักเข้าหัวพอดีเลย กลางกระบาลเลยเมื่อกี้ลงมาปุ๊บเดี๋ยวแม่งปักเข้าหัวเลย โอเคสมบัติไม่ ขี้เกียจเอา หรือมันอยู่ข้างบนวะสปิเนล มาทาโลเหรอ เอ้ย ปล่อยปล่อยปล่อยกูเดี๋ยวนี้ ไอ้เปรตเลย เฮ้ยไม่ตายได้ไงอ่ะมึงโดนไฟไปแล้วไม่ใช่เหรอ ว้าวเท่จัง ขนาดโดนไฟไปเต็มหน้าเลยนะเนี่ย ไม่กินแล้วกันเพราะว่ามันมีนิดเดียว นั่นประตูใช่ไหม ประตูอยู่ตรงเนี้ยนิดนึง เราไม่มีระเบิดถ้ามีระเบิดผมโยนไปแล้วน่ะ ตรงนี้ก็มีไอ้ เหล็กลูกตุ่ม แต่ว่าเราใช้ไม่ได้ไง
Another one.
มีตัว เหรอ
You guys are really starting to become a giant pain in my ass.
โอ้โหหลบแล้วทำไมโดนอีกวะ What the fuck อะไรวะครับเนี่ยงง งงอยู่นะ เออ หญ้าสีเขียว
One down.
ปึ๊บโอ้ยเกือบตาย Adios amigo.
Not bad, right?
มันต้องขึ้นไปตรงนั้นปะ ใช่ปะวะ โอ้ใจเย็นพ่อ
Cannon. Hope it works.
ปืนใหญ่ ใช้งานได้ เอ้ากูขึ้นมาแล้วลงไปไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจจริงๆเลย พวกท่านเนี่ยเป็นคนยังไง เป็นคนจังหวัดอะไร
Get ready. Adios, you son of a bitch.
จบแค่นั้นแหละไอ้โง่
All right, open for traffic.
เอาละ ทางสะดวกแล้ว ข้างบนมีกุญแจป่าวะถ้าผมจำไม่ผิดอะ ถ้าใช่นะถ้าจำไม่ผิดกุญแจจะอยู่ตรง อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มันเป็นกล่องเป็นกล่อง
Sorry, I've had my fill of you guys.
โทษนะ ฉันเจอพวกแกจนเบื่อแล้วล่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็เจออีก ว้าวมีกาด้วย
Ashley, where are you?
ตรงนี้มันยิงหมาได้ป่าวะยิงแบบยิงหมาแบบดักไว้อะ ผมจำได้ว่ากรงหมาตรงนี้ป่ะ มันมีกรงหมาดักอยู่ตรงนี้นี่ ใช่ ไม่ใช่อ่ะ
Stay back.
อย่าเข้ามา
I might hurt you.
ฉันอาจทำร้ายคุณอีก
I'm so scared.
ฉันกลัวมากเลย
When that happened,
ตอนมันเกิดขึ้นน่ะ
I wasn't myself anymore.
ฉัน ไม่ใช่ตัวเองเลย
I was something else.
ฉันกลายเป็นอย่างอื่น
She must have been terrifying, I know.
แอชลีย์นี่มันเป็นเรื่องที่น่ากลัว
You too?
คุณก็ด้วยเหรอ
It's okay to be afraid, you know.
ไม่แปลกใจที่คุณจะกลัว
But you can't run.
แต่จะเอาแต่หนีไม่ได้นะ
You gotta keep moving forward.
เธอต้องก้าวต่อไป
We will beat this.
เราจะผ่านเรื่องนี้ไปด้วยกัน
Together.
ด้วยกัน
I don't know if I can.
You can.
เธอทำได้อยู่แล้ว
Just give me a heads up before you stab me next time, okay?
แต่ช่วยบอก ให้ฉันรู้ทีนะก่อนที่จะแทงฉันอีก
Leon,
ลีออน
thanks.
ขอบคุณนะ จบ chapter แล้วก็เรา save ไม่ผมจะไป save ผมจะให้ลุยส์โทรมาก่อนแล้วก็ค่อย save จบ ลุยส์
Luis, where are you?
อยู่ไหนเนี่ย
Sorry, I screwed up.
โทษทีนะ แย่แล้วล่ะ
Come to my rescue, Prince Charming.
มาช่วยฉันทีเจ้าชายเจ้า เสน่ห์
I'll show you charming, pal.
เดี๋ยวนายได้เจอกับเสน่ห์แน่ เพื่อน
Come on.
ไม่เอานะ
I'm in the ballroom past the courtyard.
ฉันอยู่ที่ห้องบอลรูม อยู่ที่ลานปราสาทอย่ามาสายล่ะ
Don't be late to the dance.
Can't believe that guy.
ไม่อยากเชื่อหมอนี่เลย
He's in trouble. We can't just leave him, right?
เขากำลังมีปัญหาจะทิ้งเขาได้ไหมอ่ะ โอเคผมจะใส่เป็นแล้วก็กิน โอเคเดี๋ยวเราเข้ามาต่อกับchapter ที่ 8 ใน EP หน้านะครับว่าจะเป็นไงก็รอติดตามชมนะครับ ชอบยังไงอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยก็ดีแล้วก็โดเนทไปข้าวโก้ผมด้วยนะครับผม Nos vemos la próxima vez หรือเจอกันใน part หน้านะครับบ๊ายบาย